สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อต joker ยันหว่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ช่อง เอ้ย ไม่ใช่สิ อยู่เกม Wild Giant Panda เนาะอ่า วันนี้ก็มีทุนอยู่ สองพันเก้าสิบเจ็ด แล้วก็จะเล่นที่ bet ที่ ยี่สิบ แล้วก็กด max ไปเลย หนึ่งร้อย นะ โอเค เราก็จะมาลุ้นกันว่า จะ บวกสักเท่าไหร่นะโอเค ดูซิว่าจะติดไหมมาครึ่งทางแล้ว ติดซะหน่อยดิ ไม่อ้าว เจ็ดสิบสี่ครับ เจ็ดสิบสี่รอบติดแล้ว อืมเจ๋งไปเลย ยิงยางสามตัวครับขาวดำครับแล้วก็ รอดูว่า Y ไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะ ติดเกม free spin โอเค เนี่ยไปกันเลย โอ้มาแล้วสามตัว เจ๋งมาก อือหือโบครับรอบนี้โบ อ้าวตัวที่สี่มาแล้ว ตัวที่สี่มาแล้ว อือหือมันไปซ้อนกันอีกเห็นแวบๆอืมตัวที่ห้ามาแล้ว ตัวที่หกมาแล้วอืม แม่แต่มันไม่เต็มมาที ตัวที่เจ็ดก็มา โอ้โหจีจีกันหน่อยสิ โอ้โห อืมบิ๊กบินไปน่าจะเป็นน้องปลาครับ เอ้ยเอ้ยโอ้ยนึกว่าติด ติดสายแล้วเอ้ยเอ้ยนิดหน่อย รอบนี้ก็จบที่หกแปดสี่นะครับผม ใหม่ ยังยังขาดทุนอยู่ จริงๆ กดเลยเออ กดเล่นๆบวกแล้วงั้นโอเค อ่า เอาแล้วมีกำลังใจเล่นขึ้นมาละ ไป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 กดแม็กกดแม็กแม็กเต็ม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 เอออ่ะไป โอเค ร้อยรอบเหมือนเดิม หยุดจงหยุดจงหยุดเออสามสิบห้ารอบอืม เกมนี้ น่าครบนะครับผม โอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สล็อตช่องสล็อต joker ยันหว่างเช่นเคยนะครับผม นะอย่าลืมเข้ามากดเยอะๆนะ เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปนะ เนี่ยมากดทำคลิปให้ดูเรื่อยๆเลย แม่เกมมันดีจริงๆนะ บวกบ่อยมากจริงๆไม่โกหกลองมาเล่นดูเกมนี้เลย Wild Giant Panda นะโอเค เราวันนี้มาลุ้นกันจ้ะพี่พี่จะเป็น นะ โอ้ยมาแล้วไวล็อกสองตัว อ้าวสี่ตัวแล้วครับ โอเค ห้าตัว โอ้ยย้ายมาอยู่กับกลางๆหน่อย หกตัวโอเค ขอแถวช่องที่สี่หน่อยแม่ เออลงตรงนั้นก็ได้ แม่ก็โอเคแล้ว โอเค อ่ามาอีก อ่ามาอีกสองตัว เก้าตัวแล้ว เฮ้ยจะเต็มบ่วะ ไม่น่าเต็มมั้ง โอ้ยเมกะวิน โอเค อืม เจ๋งเจ๋ง เมกะวินไปแล้ว ดึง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 รอดูเลนสนุกดีเพลิน <laughs> เออ เราจะไม่กดรันไว้นะเราปล่อยให้มันรันอยู่เดี๋ยวเผื่ออาจจะมี เซอร์ไพรส์ตอนหลังอีกสองเกมสุดท้ายนะ อืมรอดูรอดูเดี๋ยว ดึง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 นาน ตัวเลขค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ในสองทีสุดท้ายไปโอ้ย big win โอ้ยมือไปโดน <laughs> เอ๊บเราสุดท้ายเอาใหม่ตัวนึงละเออเจ๋ง big win ไปทีหนึ่งเออ แม่ สองสามหกศูนย์รอบนี้ โอ้ บวก สองพันหกนะครับรอบนี้ดูคร่าวๆนะ ถือว่าเกมนี้ก็โอเค มาเล่นกันลองเล่นกันดูนะ โอเค วันนี้ก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสล็อต joker จังหวะอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคปะ เดี๋ยวก็มาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะโอเควันนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ